ออกมาจากร้านตัดผมนึกว่าหายไปไหนมีของลดราคานี่เองโหแม่กับลูกนี่ของชอบเลยดูดูโอ้โห เมื่อรู้ว่าของที่ชอบแล้วดันมาลดราคาด้วย <laughs> ไหนเราไปแอบดูสิแม่ หยิบเยอะไหม โอ้โห มาดูจังหวะที่พี่กันดีใจออกหน้าออกตาเกินไปโดนป๊าบเข้าให้ เรียบร้อยนะครับอือหือ น้องกายกับพี่กันก็ได้ขนมจัดวันเกิดเป็นที่เรียบร้อย <laughs> โอ้ ตอนนี้ก็วางแผนที่จะกลับละ เพราะว่าถ้ามีของลดราคาอีกอาจจะเสียตังค์อีกก็ได้ <laughs> ดีใจเกิน ทำตัวไม่ถูก <laughs> ถ้ามัวแต่เดินชมวิวไฟห้างหมกปลาซิวอ้าวกับข้าวเหนียวคงไม่ต้องกินแล้ววันนี้ ว่าแล้วเชียวมันเป็นสิ่งที่คาดไม่ถึงจริงๆออกมาก็ต้องมาเจอของกินอีก <laughs> มาดูกันนะครับว่าเขาลดราคากันไหม ไปกันเลย มีป้ายด้านหน้าเขียนว่ารอยจังฮู ออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ โอ้โอแต่ดูท่าทางแล้วคงไม่มีอะไรจะกินแล้วเพราะกินเผ็ดไปได้เมื่อกินเผ็ดไปได้ก็เข้าทางพ่อเลยสิครับ มากลับกันเลยดีกว่า และแล้วก็ถึงเวลาที่พ่อรอคอย <laughs> จะกลับไปซื้อหมกปลาซิวอ้าวกิน